ไฮโยสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมเป็นใครนะครับผมชื่อการนะก็วันนี้ครับผมเราก็ผมอยู่ในเกมของ Stick War Saga หรือว่า Stick War 3 นั่นเองครับผมก็วันนี้ครับผมเราครับจะมารีวิวแผ่นนี้กันนะฮะผมนี่แผ่นนี้ นี่เลยก็ขออนุญาตอธิบายเกี่ยวกับแผ่นนี้ก่อนนะครับผมคุณผู้ชมครับก็แผ่นนี้ จะเป็นแผ่นที่เราจะมีคนขุดแร่Shadowrath Juggerknight แล้วก็ขุดแร่เร็ว โกรด อัปเกรดไว แล้วก็จะมีหวาดหน้าแล้วก็มีวิดีโอเกมคุณผู้ชมขออนุญาตพูดนิดนึงนะครับว่าแผ่นนี้กูเล่นยังไง คือจะว่าแผ่นนี้จะเป็นแผ่นที่ เราจะมีครับผมมี Juggerknight มายืนข้างหน้า เป็นตัวแท้งคุณผู้ชมมาแบบคอยแบบไถไข่ ไม่ใช่ไถไข่ มันคอยแบบไถฝั่งตรงข้ามคุณผู้ชมแล้วก็จะมี Shadow Ward แล้วผมคอยทำ damage ให้ ประมาณนั้นแล้วเราจะยังมีหวาดหน้าเป็นตัวหลักเราเลยเป็นตัว damage หลักใช่ครับผมแล้วก็ยังจะมีโกรดเอาไว้แบบ ทำให้ไอ Shadowrath ตีไวขึ้นประมาณนั้นคุณผู้ชม นะฮะซึ่งแผ่นนี้ ผมได้ไปลองเล่นมานิดนึงนะปรากฏว่าเป็นแผ่นที่ มันดีอยู่มันดีนิดนึงมันดีนิดนึง แบบนิดนึงจริงๆคุณผู้ชมคือมันก็พอเล่นได้อะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีมากคุณผู้ชมพอแบบเข้าใจ feel ไหม โอเคก็ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมโอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมไปนี่เราจะเล่นในโหมด deathmatch นะผม 1v1 โอเคเข้ามาในเกมแล้วมาครับผมเราเสกเป็นหวาดหน้าคนเร่งรีบโอเค อัปเกรด ability cooldown ของลูกรักเลยคุณผู้ชม นี่ครับผมเปิดเกมมาไอเชี่ยทำไมเวลากูเดินมันแบบมันต้องแบบทันหลังก่อนเดินมาข้างหน้าวะคือจะบอกว่ากูไม่เข้าใจ คือเกมมึงปรับใหม่ปุ๊บเครื่องกูเป็นอะไรหรือเปล่าเครื่องกูแบบจะค้างเหรอโอเคเปิดมาผมนี่เห็นไหมมึงดู Juggerknight ไม่หนีไม่รอดหรอกเรามีเหล็กเรียบร้อยผมตายหนึ่งเฮ้อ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  เฮ้ออะไรอ่ะเฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ แล้วก็ถอยมาปั่นป่วนเฉยๆคุณผู้ชมนี่แหละจ้าใครจะบุกมึงบุกเลยกูไม่สู้ต่อแล้ว โอ้ my god คุณผู้ชมฝั่งตรงข้ามเล่นเป็นโล่กับธนูนะคุณผู้ชมครับก็เป็น combo พื้นฐานคือมันพื้นฐานนะ ไม่ให้กลับกูไม่ให้มึงกลับโอ้ย my god ไอ้เหี้ยกูต้องหนีไม่ มาจังหวะนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะมี Juggerknight แบบคอยไถอ่ะแล้วก็จะมีไอ้ Shadow Ward โจมตีคุณผู้ชม สวยพี่ไม่ได้ไม่ให้กลับ เรียบร้อยเลย ไถป้อมลูกไถป้อมไถป้อมแล้วก็ถอยต้องถอยจังหวะนี้ต้องถอยโอเค อุ้ยมันเยอะอ่ะ มันดีขึ้นนะไอ้รู้สึกว่า ไอ้แบบภาพตัวเนี้ยกูเพิ่งสังเกตแม่งสวยขึ้นเยอะเลยคุณผู้ชม คือเมื่อก่อนภาพแบบอุบาท อันนี้ภาพสวยขึ้น ต้องยอมรับเขาเลยอะ่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ไอ้ตัวนี้ไปสังเกตการโอว้าว มันเยอะจังเลยว่านักธนูเนี่ย มาแล้วลูกจ๋า ก็ว่าไม่เอาไอ้เหี้ยเพลงแบบตกยุคตั้งแต่แบบยุคสมัยแบบพระเจ้าตากคุณผู้ชม เพลงโกโกวาเนี่ยตั้งแต่แบบช่วงโควิดกูเลยกูจำได้ดี ไอ้เชี่ยเพโทนเหี้ยอะไรนะไม่รู้โอเคฟันหลังเอาคุณผู้ชมเนี่ยมึงดูนั่นคือ combo คุณผู้ชมเนี่ยแม่งมีทั้ง tank ทั้ง damage นักธนูข้างหลัง นายทำอะไรอ่ะไม่ทราบเลยโอ้โห เจ็บจังกูเจ็บนะเนี่ยกูเจ็บจริงไอสัตว์ เรียบร้อย หวาดหน้าตายเราบุกต่อได้โอ้โหไม่ก็วิ่งใส่เลย มึงหนีไม่รอดหรอกนักธนูอ่ะ ต้องตายโอ้โหไอสัตว์ไม่ตายโอ้โห นักธนูเกือบตายหลายตัวแต่ไม่ตายสักคนบรรลัยแล้วกูถอยก่อนแล้วกัน คือไอ้บทเรียนเมื่อหลายเดือนก่อนมันทำให้กูรู้ ว่ากูไม่ควรประมาท <laughs> จำกันได้ใช่ไหมว่ากูตายไปกี่รอบกับไอ้การสวนอย่างนี้ กูจะไม่ประมาทอีกแล้วพอกันที เราไม่ชอบการประมาทเลยคุณผู้ชมนะคือเมื่อก่อนผมแบบไอ้เหี้ยแม่งโคตรประมาทอะ แต่แม่งก็เป็นบทเรียนกูอะว่ากูไม่ควรประมาทไอ้พวกเหี้ยนี่จริงๆคือแม่งเหี้ยบางทีอะ มันบุกมาแล้ว โอ้ไม่เราจะไม่ให้นายเด็ดขาด เรียบร้อยถ่วงเวลาไว้เดี๋ยวเพื่อนก็มาเพื่อนต้องมาเพื่อนต้องมาโอเคเพื่อนมาแล้ว โจมตี Juggerknight แม่งอย่างช้าไอ้เหี้ย กูต้องเจออย่างนี้จริงเหรอถ่ายไปลูก สู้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  คือจริงๆเราควรรอไอ้หวาดหน้าหรือเปล่าคุณผู้ชมนะคือผมไม่มั่นใจว่ากูจะสู้ได้เลยอะ มานี่ลูก ฟาดไอ้นี่ไป ฟาดนักธนูเดี๋ยวมันก็ตาย คือกูไม่มีนักธนูมึงมาต้องกลางโล วิ่ง speed เรียบร้อยตายสองเฮ้ยมันสู้ได้อยู่คุณผู้ชมเนี่ยมึงดูการรีวิวเซตนี้คือมีทั้งแทงทั้ง damage คุณผู้ชม คือจะบอกว่าไอ้สำหรับเซตเนี้ยคือผมมองว่ามันเป็นเซตที่ดีนะเว้ยแต่ว่า ไอ้เชี่ยแม่งโคตรหน้าตูดโอ้ย อะไรวะเนี่ย โจมตีด้านหลังโจมตีด้านหลังโจมตีโจมตีไม่เอา skeleton ไปเอานักธนู โจมตีโจมตีตายไม่เป็นไรเพื่อนเอานักธนูให้ได้ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันมากอกันแล้วสวนเลยแม่งกูไม่ประมาทมึงแล้วแต่กูจะสวนให้จบ สู้เลยลูก ถอยก่อนดีกว่า มันไม่อยากประมาทว่ะกูไม่รู้กูกากลงไหมนะกูไม่อยากประมาทจริงๆว่ะคุณผู้ชม เอาเลยเพื่อน คือนายจะยึดแบบป้อมกลางไป มึงยึดไปเลย คือตอนนี้เนี่ยไอ้ทัพมึงยังไงก็แพ้ แต่เพื่อนนะ ยึดไปเลยเพื่อน ยังไงมึงก็แพ้แล้ว กูมั่นใจ อันนี้กูไม่ได้ล้อมึงนะ แต่มึงก็น่าจะแพ้แล้วล่ะ เอาจริงๆ โอ้โห มันบุกมาแล้วคุณผู้ชม อุ้ยกลัวจังเลยอ่ะ ถอยเลย กลัวจริงไอสัตว์ เออ กลัวจริง เออ ใส่เลย เออ ใส่ไปลูก ใส่ไป เออ แม่งมีทั้งพิษมีทั้งอะไร โอ้โห กลางโลกกลางไปเถอะ เออ แจ่มมาก ถ่วงเวลาไว้ลูก เออ ถ้าตายอีกกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วกูตอนนี้ โอเค วิ่งมาข้างหลัง ฟาดไป เออ คือต่อให้มึงไม่ฟ้าผ่ามึงก็แพ้กูอยู่ดีเฮ้อเออเออเนี่ยคือกูชอบ Shadowrath นะแบบเออมันเล่นมันดีอ่ะ แต่ตัวแม่งกาก มันไม่ได้กากหรอก มันแบบเออแพงเกินคุณผู้ชม คือถ้าไม่ติดที่มึงแพงอ่ะ มึง nerf มันก็ได้นะ แม่งเก่งอ่ะ เออ เออ เรียบร้อย มาต่อกันที่เกมที่2นะครับคุณผู้ชมครับ ก็โอเค คือไม่มีใครบุกมาหรอ ได้ เดี๋ยวกูไปบุกมึงหน้าบ้านมึงเอง เออ กดยิ้มไปเถอะ มันทำเหี้ยของมันอะ โอ้โห เป็นซอมบี้งั้นเหรอ โอ้กลัวจังเลยอะเออ ฟาดไปลูก เออ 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 เดี๋ยวมึงก็ตายแล้ว เออ เออ โว้ยโว้ยโว้ยอะไรมันยิงกู มันน่าจะจากไอ้ผีป้อมคุณผู้ชม มาผม เกมนี้ โอเค เราจะเป็นผีใช่ไหมเฮ้ย มันเป็นผีกับไอ้พระ เอ้ย ไม่ใช่พระ ไอ้สัตว์กูติด Blox Fruits กูเรียกว่าพระ เจริญพรโยม แต่เอาเลย เออ อย่างนี้แหละ เออ จะกำจัดพระ ไม่ใช่พระ ไอ้สัตว์ พระเฮียอะไร เอ้ย มันไม่ใช่พระ มันคือยักษ์ เออ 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 ยักษ์ล่อเราอ่ะ เออ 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 เออได้ยินเสียงกดไหมไอ้เหี้ยกูกดอย่างแรงเลย เออ เออ กูถอยแล้วบาย เออ เออ ถอยด่วนๆ ไม่ต้องถอยแล้วไอ้นี่ยังไงมึงก็ตาย เออ เรียบร้อยกูฝั่งตรงข้ามเขาเล่นพระกันน่ะ คุณผู้ชม มันโคตรเกลียด กูเนี่ยเกลียด เออ ฟาดไป ฟาดไป ไอ้พระเนี่ยตาย เออ เออ เรียบร้อยตายแล้วกูถอยแล้วบาย เฮ้ยเนี่ยคือผมบอกเลยนะว่าเอ้ยถ้ากูปล่อยให้มันแบบเอ้ยสร้างตัวได้ คือกูน่าจะแพ้คุณผู้ชมนะ คือผมไม่อยากปล่อยมันสร้างตัวได้ มันเป็นพระเอ้ยไม่ใช่พระไอสัตว์มันเป็นยักษ์ พระเฮียอะไร แม่งเล่นแต่ Blox Fruits จนหลอนพระไปแล้ว เออวิ่งไปลูก เออเนี่ยเห็นไหม คือถ้าเขาเป็นแบบยักษ์อ่ะ ผมว่าเราเสียเปรียบ late game อะคุณผู้ชม คือเราไม่ควรปล่อยให้เขาได้เปรียบ เออ แบบนั้นอ่ะ เออ เนี่ยขนาดแค่2ตัวกูยังชิบหายไววอแล้ว เออ คือเดี๋ยวนะทำไมคนขุดแร่มึงเยอะจังเลย มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เออเนี่ย โจมตีไปลูก เออ เออ เอาจริงๆนะ กูไปถ่วงเวลาเอาก็ได้นะ คือตอนนี้ จะบอกว่า ป้อมมันใกล้พังแล้วอะผมอาจจะไม่ต้อง ลำบากลำบนก็ได้ เอาเลยลูกเอาเลยแม่งกูไม่อยากเจอพระไม่ใช่พระพระชี้อะไรพระพ่องแม่งพูดแต่พระแต่พระไอ โอ้ โอเคผมคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้ก็รวมๆเซตนี้ผมถือว่าเป็นเซตที่ผมมองว่ามัน ก็ดีมันดีมากเลยคุณผู้ชมคือเป็นเซตที่ เราชนะได้หลายตัวเลยคุณผู้ชมแต่ว่าเราจะแพ้ทาง แต่ว่าคุณผู้ชมครับคือเราจะแพ้ทางอยู่ประมาณ 2-3 ตัวคือเราจะแพ้ทาง อีคลิปเซอร์ ยักษ์ แล้วก็ยักษ์ธาตุ เนี่ยแล้วก็พ่อมดคุณผู้ชมครับก็จะมีประมาณนี้ฮะที่เราแพ้สำหรับเซตนี้คือรวมๆผมมองว่าเซตนี้เป็นเซตที่มันก็ดี นะมันดีอยู่คุณผู้ชมคือก็สามารถเล่นจริงๆได้แต่ว่าถ้ามึงเจออีคลิปเซอร์พ่อมดหรือว่ายักษ์2ตัวก็ มึงน่าจะแพ้ไปแล้วครึ่งหนึ่งนะก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมก็ใครที่ชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะก็ใครมีเซตแนะนำให้เล่นนะครับผมก็แนะนำกันได้นะครับผมก็โอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับไอ้เชี่ยทำไมมันมีฟันด้วยวะมึงดู หน้ายักษ์ไอ้สัตว์แม่งมีฟันด้วย